สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาเฮ็ดอันน้ำจิ้มแป๊ะซะพี่น้อง พันปลา พันปลาเผาเด้อค่ะ สูตรนี้อันใส่น้ำมะขามเปียกพี่น้อง บ่แม่นน้ำมะนาว ใส่มะขามเปียก มีถั่วตัดพี่น้อง ยายสิใส่เป็นถั่วแผ่น สากใหญ่ นี่แล้วแล้วค่ะพี่น้อง ตำละเอียด นี่ค่ะ พร้อมน้ำมะขามเปียก นี่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่เกลือพี่น้อง น้ำปลาค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักน้ำมะขามเปียกกะใส่มะนาว นี่เด็ดหลายอย่างค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายว่าน้ำมะขามเปียกมันสิหอม สูตรน้ำมะนาวยายก็เฮ็ดอยู่เรื่อยอยู่หลายเทื่อแล้วค่ะ แต่นี่ยายมาเปลี่ยนเป็นสูตรมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี่ยายก็เคยเฮ็ดหลายเทื่อสองเทื่อ แต่ว่าจะเฮ็ดให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง ใส่ชูรสพี่น้อง ขาดตัวนี้คือบ่แซ่บค่ะพี่น้อง รสเกลือ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่คือนางเอกเด้อค่ะ สำหรับไอ้น้ำจิ้ม มันหวานเปรี้ยวๆ นี่ค่ะพี่น้อง ยายบ่มีสูตรตายโตเด้อ ยายสิปรุงรสตามใจชอบ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ผักชีโรยหน้าพี่น้อง ชีโรย สิน่ากินน้ำหอมนี่แหละพี่น้อง ผักชีโรยหน้าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ เบิดปะน้อง นี่ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มแป๊ะซะ สูตรมะขามเปียกค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาห่อนำยายเด้อค่ะ บัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขออย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ